ด่านยี่สิบสองเอกสารที่กู้คืน แม้ว่าชาวเอสเตมเบิลดั้งเดิมที่จะหลบหนีไปพร้อมกับเอกสารและประวัติของพวกเขา แต่บันทึกส่วนตัวและข้อมูลที่เป็นความลับยังคงถูกกู้คืนโดยกลุ่มต่างๆ เช่น อันเนี้ย หรือ บี จี และ จี บี เอ็น ที จี ฮิลดาเป็นชื่อสันนิษฐานของไดอารี่ที่กู้คืนมาซึ่งเป็นของเจคอบโบ สำหรับสำเนาเต็มของหน้าที่ยังคงเหลืออยู่ของไดอารี่เล่มนี้ มาสอบถามผู้ดูแลเว็บไซต์ หรือตรวจสอบเอกสารที่กู้ที่เก็บถาวรด้วยภาพ หน้าที่นำไปใช้กับหน้าที่หน้านี้มีไว้สำหรับวันที่สองเดือนแปดปีสองพันสิบสี่ เดือนหกไม่ใช่ไม่ใช่ วันที่สองเดือนแปดปีสองพันสิบสี่ วันที่หกเดือนแปดปีสองพันสิบสี่ และวันที่สามสิบเดือนสิบปีสองพันสิบห้า ก็คือรายงานโดยรายงานสำมะโนพบได้ที่ชั้นบนสุดของเอสเตมโบบันทึกโดยเฉพาะ เป็นหนึ่งในเอกสารลับฉบับเดียวที่พบว่าเกี่ยวข้องกับการกับวิธีการทำงานของเอสเตมโบเห็นได้ว่ามีการจัดทำสำมะโนอย่างน้อยทุกสองปีสำมะโนนี้และอีกอันที่กู้คืนมาได้เมื่อไม่กี่ปีก่อน เป็นเพียงรายการเดียวที่กู้คืนมาได้ จนถึงตอนนี้ไม่ทราบว่าแน่ชัดว่าการสำรวจสำมะโนมีความถี่เท่าใด เนื่องจากการสำรวจสำมะโนประชากรนั้นเกิดขึ้นในช่วงปีที่แตกต่างกันมาก อาณานิคม ตามที่เขียนไว้ข้างต้น เอสเตมโบเป็นอาณานิคมเดียวที่มีความเคลื่อนไหวในด่าน ยี่สิบสอง ไม่มีใครเกิดขึ้นตั้งแต่การล่มสลาย ทางเข้าและทางออก ทางเข้า ด่าน ยี่สิบสอง สามารถเข้ามาผ่านทางด่าน ยี่สิบเอ็ด ด่าน ยี่สิบสาม ทั้งสองเป็นทางออกใหม่ที่สร้างขึ้นเนื่องจากเศษหินและอิฐตกลงมาและการทับสุการสูญเสียความสมบูรณ์ของโครงสร้างทำให้เกิดรูพื้นที่พื้นด่าน ยี่สิบเอ็ด และเพดานของด่าน ยี่สิบสาม อีกทางหนึ่งแม้ว่าจะไม่ค่อยพบในทางเข้าเดิมของด่าน ยี่สิบสอง บางส่วนก็ตาม สามารถเข้าถึงได้โดยการค้นหาประตูกระจกภายในด่านหนึ่ง ใช้ทางลาดออกจากหกด่าน หกสิบเก้า หรือหาทางออกในพื้นที่ตรงกลางภายในด่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ทางออก สามารถออกได้ สามารถออกจากด่าน ยี่สิบสอง ได้โดยใช้ทางเข้าที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ ไปยังด่าน ยี่สิบเอ็ด ด่าน ยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามไม่มีทางออกเดิมของด่าน ยี่สิบสอง ที่มีอยู่ก่อนการพังทลายอย่างไรก็ตาม การไม่ขับผ่านรถและเศษ ซากสามารถนำไปสู่ด่าน แปดสิบเจ็ด แปดร้อยสิบเจ็ด ได้